จบไปแล้วครับ week แรกสำหรับลิซ่ากับการขึ้นโชว์โคเชล่าในฐานะศิลปินเดี่ยวกับ ห้าสิบห้า นาทีที่จบโคตรไวตื่นตาตื่นใจในทุกช่วงเวลาอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็น ก่อนจะไปรับชมรีวิวแบบสั้นๆ คลิปนี้สนับสนุนโดย เบื่อกันไหมครับ เวลาที่นั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือฟังเพลงกำลังเพลินๆอยู่ ก็ด้านมาเจอโฆษณา เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน ปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย และสามารถใช้เมลของตัวเองก็ได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว หรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ และสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่มาเจอช่อง Arai Channel ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนสำหรับผู้ที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ รับประกันจากช่อง Arai Channel ว่าได้ชัวร์ กราบสวัสดีคนใจจริลิทุกคนครับผมนาย Channel ลิซ่านะทำการแสดงในช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยคือตรงเวลามากกับการโคเชล่านะครับปี สองพันยี่สิบห้า ในเวทีซาร่าขึ้นโชว์ทั้งหมด ห้าสิบห้า นาที รวดเร็วเหลือเกิน ไม่พูดล่ำทำเพลงเธอมาพูดรอบเดียวแล้วไปเลยเราก็จะพูดแบบสั้นๆ เปิด intro มา รัวคอมเมนต์แบบโอ้โหหน้าจอแบบแหมคุณผู้ชม รัวคอมเมนต์ยิ่งกว่าลาวาทำกลางเสียงโห่ร้องกรี๊ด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 หน้าเวทีกันแบบสุดพลัง เปิด stage มาปุ้งลอยมาจากที่ดินขึ้นเทิงฟ้าป้าสูงสูงมากหลุดพ้นออกจากปองคนเต็มลาน ฟ้าก็มืดไฟก็แมบแสงสีสวยงามอลังการ มาพร้อมกับวงดนตรีแบบเต็มสูบร้องสดนะจ๊ะแม่จ๋าใครที่บอกว่า lip sync เออกูเสียเอาขี้เท้ายัดปากมึง นี่แน่ และใครที่บอกว่าเสียงไม่นิ่งนะครับ โอ้เธอไปเลย เธอไปฟัง audio เลยจ้ะ ไม่ต้องมาฟัง live band ชีวิตของเธอเป็นแบบนี้จะให้เธอร้องดีแบบ improvise แบบว้าสุดคีย์จนหูสั่นแบบอเดลก็คงไม่ใช่ มันต้องร่อนไหมต้องเต้นไหมต้อง entertain คนดูไหมเดบิวต์มาเป็นนักเต้นที่ขายของเป็นนิดหน่อย มันก็ต้องแบบนี้แหละแม่โซเดี๋ยวปัดล่อนโชว์ซะเลยวันแล้วก็จัดไปเชิบเชิบ เปิดโชว์มาตัวใหญ่มากเต็ม full screen งานขายนี้เปิดมาด้วยตัวละครแรกก็คือวิกซี่ ราชินีมังกรภูเขาทองร้องเพลง Thunder ที่มีชุดของเธอนั้นไม่มีความเป็นสายฟงสายฟ้า มองอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบเออมีความเป็นมังกรภูเขาอยู่ สีเงินเงิน เปิดมาเพลงแรกนั้นร้องกิ๊กกัดกิ๊กกัดแฟนๆ โอ้โห ดีใจกันยกใจ ต่อด้วยเพลง F of the World ที่แฟนๆนั้นร้องตามกันได้โอ้โห เสียงเข้าไปดังแบบสุดฤทธิ์ แล้วเธอก็ร้อง cheer up คนดูคนดูกรี๊ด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 คือมั่นไม่สูสูร้องไปด้วยเต้นไปด้วย entertain ไปด้วย คนดูก็ไฮตามไป เพลงไหนขึ้นก็กรี๊ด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 โอ้ยสูมั่นคัก <laughs> คนดูไม่มีหายมีแต่จะเติมเต็มเต็มเต็มเข้ามา จนจากเพลง S Up the World ก็ไปต่อกันที่ lalisa แบบว่า non stop เลย เข้าใจเลยว่ามันต้องเหนื่อยแน่ๆแหละ แล้วเธอก็ทำแบบเต็มที่มากๆ คือเดินไม่พักเลยเด็กก็เดินเด็กก็สับเด็กก็เดินเด็กก็สับเด็กก็เดินเด็กก็เต้นเด็กก็เดินเด็กก็เต้นโอ้โหงงไปหมดเอาแรงมาจากไหน เธอก็เลยให้แฟนๆร้องตาม ส่วนเธอเองก็เต้นตะแนวตะแนวตะแนวไปให้แฟนๆสนุกสนานตามกันไปก่อนที่จะปิดด้วยเบรกแดนซ์ให้ทีมงานทีมดนตรีโอ้โห ระเบิดสะบัดกองชัยสนุกสนานอุตลุดกันเลยแดนเซอร์ก็เต้นกันแบบว่าสุดฤทธิ์จริงๆจบไปด้วยความภาคภูมิใจแบบสุดฤทธิ์และเธอนั้นก็หลบพักไปหายใจสักครู่หนึ่งในร่างของวิกซี่ คือตัวละครแรกนี่ก็คือเอาเรื่องมากเลยและเวทีนี้นะครับคนเยอะมากหากเราดูจากในแผนที่นะครับเราจะเห็นว่าเวทีนั้นลึกเข้าไปในสุดเลยแต่คนก็แน่นมากจริงๆแสงสีเสียงเลเซอร์เลเซอร์คือยิงเต็มสาดสนั่นโอ้เอฟเฟกต์กระจายพุเพอแม่สูหลายคักใส่เข้าไฟได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหลือเกินจบจากวิกซี่ไปมาต่อที่กีกี้ครับเปิดมาด้วย New Woman พร้อมกับชุดใหม่คือเปลี่ยนชุดไวเกินไวกว่าอาบน้ำหน้าหนาวอีกแถม New Woman เนี่ยนะครับท่าเต้นดีมากบวกกับดนตรีสดด้วยโอ้โหมันมีจังหวะแบบตุ้มตามตุ้มตามสาดความเซ็กซี่ได้อีกคนดูเนี่ยก็ชอบใจใหญ่เลยกิ๊ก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 เลยผู้ชายก็โห สูมวนคัก <laughs> พอจบ New Woman ปุ๊บเธอก็เข้าสู่ช่วง talk คือพูดนิดเดียวไม่นานเลย เธอบอกว่านี่คือลิซ่านะคะป้าสุนี่คือลิซ่านะคะ สำหรับแฟนๆเรื่องซีรีส์ The White Lotus เนี่ยนะคะอาจจะเอะอะเอะอะสะพายนิดหน่อยที่เห็นมุกอยู่บนเวทีนั่นก็เพราะว่าวันนี้มุกอู้งานค่ะ <laughs> เธอบอกว่าโอ้เห็นแท่งไฟลิซ่า lightstick นะเยอะแยะเลยดีใจมากแล้วก็ ไปต่อกันที่เพลงต่อไปคือ When I'm With You และเพลงนี้คือแบบว่าร้องสดแบบ ร้องสดเต็มพลังและความเป็นโคเชล่านะครับที่เราดูอยู่หน้า YouTube เองก็ทำดีทำถึงมากคือดึงเสียงไมค์กับเสียงคนดูมาพร้อมกันมา mix match กันได้แบบว่าโอ้ลงตัวไม่ได้เหมือนกันร้องเพลงที่เราได้ยินกันมาในป่าช้าเหมือนงานที่ผ่านๆมาคนฟังหน้าทอก็สนุกคนดูในงานก็สนานโอ้ความเพราพรึแพรวพราวของเธอนี่ก็คือช่วงที่เธอนั้นเป็นวิกซี่นะครับนำเสนอทีมแดนเซอร์ไปแล้วใช่ไหมครับพอมันเป็นช่วงกีกี้เนี่ยเธอก็นำเสนอในช่วงโซโล่ให้แฟนๆได้ฟังแบบสดๆดีดกีตาร์แบบโอ้ยถึงใจคักแม่โซคือมันรสมากมันรสมากจริงๆ คือฉันไม่ได้มาตีเองให้ทุกคนฟังดูนะคะฉันไม่ได้มาดิดเต้นแนวเต้นแนวเองนะคะแต่ฉันจดจดมือโปรให้เลยจัดให้เต็มเหนียวป้าสูคักว่ะเมกกันนะดีนะครับเอาใจกันทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟนแฟน อี ดี เอ็ม เลยจบ part ของกีกี้ไปแบบสวยงามเข้าใจเลยว่าทำไมต้องมาเวทีนี้มันจะต้องเป็นเวทีซาฮาร่า อี ดี เอ็ม Electric เท่านั้นมันถึงสีสุดยอดเพราะว่าเวทีซาฮาร่านั้นคือแสงสีเสียงอิเล็กทรอนิกส์ความแพรวๆของเทคนิคคือเต็มเปี่ยมที่สุดของเวทีในงานโคเชล่าจบ part ของกิกกี้ไปนะครับก็มาต่อใน part ของซันนี่เป็น part ที่พาทุกคนนั้นล่องลอยไปกับ intro ของเธอเป็นจังหวะเพิบเพิบช้าๆไหลๆไปพร้อมกับฉากใหม่ชุดใหม่ในเพลง Dream วู้สูเธอร้องสดจ้ะร้องทุกโน้ตจัดทุกคีย์งัดทุกคำร้องท่ามกลางป่ากล้วยป่าบัวใต้แสงนีออนป๊อดแสงนีออนมันเปรียบเสมือนกับอีเกิ้งเนาะอีเกิ้งดวงบักยังไงมาสู่คือ production เลิศจริงตามที่เขากล่าวขานภูมิใจมากจังหวะนี้ <laughs> ใครจะงั้นก็ถือว่าเธอนั้นไม่ร้องสดเออมีเงิบกันบ้างละเธอถ้าใครบอกว่าเอ้ยเสียงกันงั้นแหละไม่เห็นหรอกเหมือนไอดอลเลยมึงไปฟังผลไปไปซื้อ audio ฟังไปจบไม่ต้องมาดู live band จบจ้า <laughs> แถมชุดเธอนะครับมันเป็นชุดแบบว่าชุดนีออนในป่าปูนเออเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอนั้นนั่งบ่อยโอ้เพราะว่ากางเกงมันเข้าวีดนี่เอง <laughs> คือชุดมันแบบว่าเป็นชุดหิ่งห้อยทอแสงแบบแสงออกดาก <laughs> โอ้ระบุระกำลำใหญ่ <laughs> แซ่บเกินแม่โคชล่าเอ่ย
นี่แน่
ดื่มด่ำก็ต่อกับเพลง Beautiful แล้วก็เพลง Chill ตามสไตล์ซันนี่เนาะก่อนที่จะจบด้วยเบรกแดนแบบ Hip Street แล้วก็เปิด intro พร้อมกับ วี ที อาร์ ใหม่มาป๊าดสุดเป็น speedy สุดแดงมากสุดแดงกว่านี้ก็เรียกเราเล่นละ intro นี่เป็นแบบว่าสเปนมีความเลเก้ยูเลกา electric เปิดมาเลยเพิบเลยลอยเต้นเอวหวานสถานเวทีปล่อยเบรกแดนเดาเวทีพึงบับพึงบับป๊าดสุดแฟนๆผู้ชายผู้หญิงเนี่ยร้องกี้ก้ากี้ก้ากันยกใหญ่ <laughs> ทีแรกก็เข้าใจว่าเออค้างอยู่อย่างนั้นแล้วก็จะจะจะเข้าสู่ช่วงทออีกทีหนึ่งหรือเปล่าแต่เปล่าจ้าร้องต่อจากไป Money กันต่อเลยไม่ได้พักเลยร้องอย่างเดียวแต่ก็ดีหน่อยที่เพลงนี้นะครับทุกคนนั้นรู้จักอเมริการู้จัก Money แฟนๆก็เลยแย่งร้องทั้งหมดเลยจ้างับแข่งกันทุกโน้ตแย่งกันร้องอยากจะเป็นเพลงของตัวเองพอลิซ่าบอกว่าพอลิซ่าบอกว่าโคเชล่าฉันอยากได้ยินเธอร้องเพลงนี้จังเลยช่วยฉันร้องหน่อยได้ไหมหืมปลุกความฮึกเหิมในตัวคุณฮึกเหิมคัก แข่งกันร้องใหญ่เลยคือมันสนุกมากนะเวทีแล้วก็ไปที่เพลงต่อไปนะครับลิซ่าเธอบอกว่าเพลงนี้มันพิเศษมากๆสำหรับเธอเลยพิเศษมากๆเลยสำหรับหนูนะคะนั่นก็คือเพลง Born Again โดยเพลงนี้นะครับเธอได้ดีไซน์เพลงใหม่หมดเลย และเธอก็มาคนเดียวเนาะก็ร้องคนเดียวจะเอ่อมีอาชงอัญเชิญคนอื่นไหมก็ไม่ solo stage จ้าเดี๋ยวคนอื่นแย่งซีนฉันร้องคนเดียวจบจ้ะ <laughs> ร้องไปช่วงไหนที่เป็น part ของโดจาแคทเอยเลเอยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกีตาร์โซโล่ไปเลยจ้ะไหลแบบจังหวะแบบมันๆให้แบบโอ้จบแบบสะใจมากแฟนๆนี่โหร้องกิ๊กกัดกิ๊กกัดกันสนุกสนานเลย จบจาก Speedy มาต่อที่ Roxy ตัวตนต่อมากันต่อ เปิดมาด้วยเพลงไลฟ์สไตล์คือชุดแดงไม่พอนะฮะ อันเนี้ยนะฮะ มีไฟที่แขนด้วยคุณ มาจะอะไรขนาดนั้น <laughs> ทั้งแรปทั้งร้องทั้ง street ทั้ง dance โอ้โหโหร้องกันปอดโยกเลยทีเดียว ดนตรีก็สุดแสงสีเสียงก็สุดใช้แบบคุ้มค่าไฟมาก จบจากไลฟ์สไตล์ถอดไฟมาต่อที่เพลง Rockstar พร้อมกับเบรกแดนป๊าดสูคือบ่เมอยแท่นองแต่สู ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเบรกแดนป๊าดทั้ง entertain คนดูไผ่บ่เมอยเฮาเมอยแท่นเด้อ <laughs> ขนาดเราดูหน้าจอเรายังรู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยจริงๆแค่ดูก็รู้ว่าเหนื่อยอ่ะแล้วเธอก็เต็มที่มากๆเลย อารมณ์แบบว่าใครที่อยากเห็นหนูเบรกแดนเยอะๆนะคะตอนอยู่ค่ายเก่าแล้วไม่ได้เห็นนะคะหนูจัดให้เลยค่ะตอนนี้ค่ะโคเชล่าค่ะจัดให้ทุกอีโก้ไปเลยเดี๋ยวเบรกแดนซ์เดี๋ยวเบรกแดนซ์เดี๋ยวเบรกแดนซ์โอ้โห เหนื่อยแทนแถมมีปืนไฟอีกโอ้ยิงกันฟูฟัมฟูฟัมไฟลุกท่วมเวทีไปเลยนะครับก่อนที่ลิซ่าจะร้องตะโกนใส่ไมค์ไปว่า และเจอกันอาทิตย์หน้านะคะเอ๊ะสูแล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะคะอ้าวคือว่าจะสั่นละหนูหนูสิไปเลยตี <laughs> ทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะเธออาจจะเอาออกมาแนะนำตัวทีมงานไหมทีม staff ไหมทีมเบรกทีม dance ไหมแต่เอาจริงๆเฮ้ยจบเว้ยไปเลยเว้ยมาเร็วเข้มเร็วจริงๆแบบไวเวอร์มากห้าสิบห้านาทีคือไวมากพูดแค่ช่วงเดียวนอกนั้นใส่เต็มตลอดโอ้โห สุดยอดใครไม่ภูมิผมภูมิใจบอกนี่เป็นการแสดงเวทีแรกของเธอในงานมหกรรมของโคเชล่าในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วเป็นเวที อี ดี เอ็ม ที่ต้องเล่นคนเดียว entertain คนดูคนเดียวแล้วคนดูก็สนุกตาม hype ตามตลอดมันไม่มีช่วงไหนที่รู้สึกว่า dead air เลยก็เลยรู้สึกว่าโอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายที่แรกเราคิดว่าเอ้ยเธอจะเธอจะรอดไหมเพราะว่าห้าสิบห้านาทีมันเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับมันคือคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งเลยแต่สุดท้ายแล้ว เธอรอดเธอเธอรอดแล้วเธอทำถึงมากทำถึงมากและเวทีของเธอนะครับเป็นเวทีซาฮาราก็คือมันอยู่ในสุดคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะต้องมาดูจริงๆมันไม่ใช่เวทีที่จะแบบว่าจะเดินผ่านไปผ่านมามันจะต้องเดินเข้ามาถึงจะเห็นถึงจะเข้ามาอยู่ในโดมนี้ได้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าคนดูเยอะมากๆกล้องนี่ pan ออกบ่อยมากว่าคนดูเยอะมากแล้วก็แน่นมากๆวู้ สูมวนคักแล้ว <laughs> คลิปหน้านะครับ เราจะไปดูกระแสกันว่าชาวเน็ตชาวช่อง ชาวบ้านที่เป็น non K-pop non K-pop เขาพูดถึงกันอย่างไร และพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันในใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ